สำหรับทิศทางราคาทองคำนะครับไปสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำสามารถปิดตลาดเหนือระดับ 2,000 กับ 2 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้นะครับแม้ว่าปริมาณการซื้อขายทองคำจะเบาบางแต่ต้องบอกว่าดอลลาร์สหรัฐที่มีการอ่อนค่าลงหลังจากสหรัฐมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจโดยเฉพาะดัชนี PMI ภาคการผลิตที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงกลับมาเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดอลลาร์ให้อ่อนค่าและก็กระตุ้นทองคำให้มีสัญญาณของการกลับมาปิดตลาดเหนือ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ ทั้งนี้ดัชนี PMI ภาคการผลิตของสหรัฐมีการประกาศออกมาอยู่ที่ระดับ 49.4 ซึ่งถือว่าเป็นระดับต่ำสุดในรอบ 3 เดือนและเป็นสัญญาณตัวหนึ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงภาคการผลิตในฝั่งสหรัฐที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงภาพในลักษณะดังกล่าวเป็นสัญญาณบ่งชี้ภาพโดยรวมของเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีแนวโน้มที่อาจจะชะลอตัวลงและเป็นปัจจัยกลับมากระตุ้นหรือหนุนราคาทองคำเพิ่มเติม นอกจากนี้ในช่วงเช้าวันจันทร์นี้นะครับราคาทองคำได้รับแรงหนุนปรับตัวขึ้นไปทดสอบบริเวณ 2,000 กับ 17 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์หลังจากดอลลาร์สหรัฐมีสัญญาณของการอ่อนค่าลงต่อทั้งนี้เนี่ยสกุลเงินเยนมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าหลังจากมีการคาดการณ์ครับว่าธนาคารกลางญี่ปุ่นหรือว่า BOJ กำลังยกเลิกมาตรการ Yield Curve Control หรือเป็นมาตรการเกี่ยวกับการควบคุมอัตราผลตอบแทนพันธบัตรในระดับสูงนะครับสัญญาณดังกล่าวสะท้อนให้เห็นครับว่า BOJ หรือธนาคารกลางญี่ปุ่นกำลังเตรียมยกเลิกมาตรการการผ่อนคลายการเงินและการแทรกแซงตลาดเงินหรือพูดง่ายๆว่าจะใช้นโยบายการเงินในรูปแบบของปกติแล้วนะครับการถอนมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของ BOJ ออกไปนะครับทำให้สกุลเงินเยนมีสัญญาณของการกลับมาแข็งค่าการแข็งค่าของเยนจึงเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กลับไปกดให้ดอลลาร์อ่อนค่าลงแล้วก็กลับมาหนุนราคาทองคำในช่วงสั้น นอกจากนี้นะครับในส่วนของราคาทองคำได้รับแรงหนุนในช่วงเช้าวันจันทร์หลังจากการร่วงลงของสินทรัพย์เสี่ยงเราจะเห็นว่าทิศทางตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงและก็ดาวโจนส์ฟิวเจอร์ S&P 500 ฟิวเจอร์และ NASDAQ ฟิวเจอร์ร่วงลงนะครับจากความวิตกกังวลว่าภาพโดยรวมของเศรษฐกิจโลกอาจจะมีสัญญาณของการชะลอตัวลงหลังจากจีนมีการเปิดเผยกำไรของบริษัทในภาคอุตสาหกรรมประจำเดือนตุลาคมลดลง 11.8% ถ้าเทียบจากช่วงเดียวกันของปีที่แล้วนะครับภาพในลักษณะดังกล่าวสะท้อนให้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมของจีนซึ่งเป็นภาคการผลิตมีผลประกอบการที่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับและจีนซึ่งเป็นประเทศอุตสาหกรรมพึ่งพาและอาศัยภาคการผลิตยังเผชิญกับภาวะเงินฝืดหลังจากภาคอสังหาริมทรัพย์เผชิญกับภาวะวิกฤตจนลุกลามไปยังภาคตลาดการเงินและการธนาคารนะครับความเสี่ยงดังกล่าวถือว่าเป็นอีกหนึ่งปัจจัยครับที่กดดันการลงทุนในตัวสินทรัพย์เสี่ยงและทำให้นักลงทุนมีการคาดการณ์ว่าการขยายตัวหรือการเติบโตของกลุ่มประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจขนาดใหญ่อย่างเช่นจีนและสหรัฐอาจมีสัญญาณของการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนี้หรือในไตรมาส 4นะครับที่มีสัญญาณของการชะลอตัวลงภาพในลักษณะดังกล่าวจึงเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่กดดันการลงทุนในตัวตลาดหุ้นและก็ทำให้นักลงทุนโยกเม็ดเงินลงทุนกลับมาที่ทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยครับ อย่างไรก็ตามต้องบอกว่าราคาทองคำเหนือระดับ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปนะครับมีความผันผวนหรือมีการแกว่งตัวในระดับที่ค่อนข้างสูงทีเดียวเราจะเห็นว่าเช้านี้ทองคำขึ้นไปบริเวณ 2,000 กับ 18 เหรียญ 17 เหรียญ 18 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แต่ก็มีแรงขายกดให้ราคาร่วงลงหรือปรับฐานลงมาเคลื่อนไหวอยู่แถวๆระดับ 2,008 เหรียญ 2,009 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับซึ่งถือว่ามีแรงขายลงมาในระดับ 10 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์อย่างชัดเจนภาพในลักษณะดังกล่าวเป็นสัญญาณตัวหนึ่งครับที่บ่งชี้ให้เห็นว่าราคาทองคำเวลาขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นไปเหนือระดับ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ก็มีแรงขายทำกำไรในระยะสั้นสลับกลับลงมานะครับประกอบกับนักลงทุนยังคงระมัดระวังในส่วนของการไล่ซื้อทองคำก่อนที่จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดแม้ว่านักลงทุนจะมีการเชื่อนะครับว่าเฟดจะตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายเอาไว้ในระดับเดิมแต่นักลงทุนก็ยังกังวลครับว่าหากเฟดส่งสัญญาณในลักษณะของปลายเปิดในรูปแบบของการอาจจะเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อในอนาคตถ้าเงินเฟ้อยังคงเร่งตัวขึ้นหรือว่าอาจจะตรึงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ในระดับสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์หรือประเมินเอาไว้นะครับภาพในลักษณะดังกล่าวอาจจะกลับมากระตุ้นดอลลาร์สหรัฐให้มีสัญญาณของการกลับไปแข็งค่าแล้วก็กลับมากดดันราคาทองคำให้ปรับฐานหรืออ่อนตัวลงได้ทางนี้เนี่ยอย่างไรก็ตามนะครับ YLG ยังแนะนำว่าภาพในส่วนของการลงทุนอาจจะต้องเน้นการทำกำไรระยะสั้นเพราะว่าราคาที่เหนือระดับ 2,000 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ขึ้นไปถือว่าไม่ใช่ระดับราคาที่ถูกแล้วนะครับและอาจจะต้องเพิ่มความระมัดระวังในการลงทุนเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากราคาทองคำจะมีการแกว่งตัวหรือมีการสวิงตัวตามตัวเลขเศรษฐกิจและก็การเคลื่อนไหวของดอลลาร์และก็ทิศทางตลาดหุ้นนะครับดังนั้นอาจจะต้องใช้ข้อมูลเศรษฐกิจใช้การเคลื่อนไหวของดอลลาร์เคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเพื่อเป็นปัจจัยชี้นำในส่วนของตัวราคาทองคำในระยะสั้นนะครับทางนี้สำหรับวันจันทร์นะครับจะมีการเปิดเผยยอดขายบ้านใหม่ประจำเดือนตุลาคมนะครับคาดการณ์ว่าตัวเลขจะชะลอตัวลงจากครั้งที่ผ่านมานะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยประคับประคองหรือพยุงหรือหนุนทองคำให้ขยับหรือปรับตัวขึ้นต่อได้ครับ นอกจากนี้คืนนี้เวลา 01:00 นนะครับจะมีการประมูลพันธบัตรอายุ 2 ปีแล้วก็ 5 ปี ซึ่งเป็นการประมูลพันธบัตรระยะสั้นนะครับ ซึ่งเราจะเห็นการเคลื่อนไหวหรือการเปลี่ยนแปลงของบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรในช่วงการประมูลพันธบัตร ระยะ 2 ปีกับ 5 ปีนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นในส่วนของวันอังคารนะครับจะมีการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญก็คือดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก Conference Board ประจำเดือนพฤศจิกายนนะครับแล้วก็ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคจาก GfK ทั้งนี้เนี่ยอาจจะจับตาดูนะครับว่าการเปิดเผยข้อมูลชุดดังกล่าวจะสะท้อนให้เห็นถึงทิศทางความเชื่อมั่นผู้บริโภค มากน้อยแค่ไหนถ้าผู้บริโภคยังคงมีความเชื่อมั่นเพิ่มขึ้นจากเดือนก่อนหน้าทองคำก็อาจถูกขายทำกำไรสลับกลับลงมาครับแต่ว่าถ้าผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นน้อยลงนะครับทองคำก็อาจจะมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นได้ในช่วงสั้นนะครับนอกจากนี้จะมีการออกมาแสดงความเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดแล้วก็ประธานเฟดสาขาต่างๆนะครับประมาณ 3-4 ท่านอยากจะให้นักลงทุนจับตาดูท่าทีหรือความเห็นของบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดนะครับว่าแต่ละท่านเนี่ยจะสนับสนุนให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในอนาคตหรือเปล่าหรือจะสนับสนุนให้เฟดเดินหน้าปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยต่อท่าทีและก็สัญญาณจากบรรดาเจ้าหน้าที่เฟดจะเป็นสัญญาณตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้นักลงทุนสามารถคาดการณ์ได้ว่าการประชุมนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในช่วงวันที่ 13 ธันวาคมสุดท้ายแล้วเฟดจะมีการกำหนดนโยบายการเงินหรือการส่งสัญญาณเกี่ยวกับทิศทางอัตราดอกเบี้ยนโยบายในอนาคตอย่างไรซึ่งก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวราคาทองคำครับ ทั้งนี้ในส่วนของการลงทุนนะครับ YLG แนะนำอาจจะต้องรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาค่อยทำการเข้าซื้อให้แนวรับระดับ 1,991 1,974 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับภาพของทองคำตอนนี้เราประเมินว่าเป็นการแกว่งตัวในทิศทาง sideway up นะครับถ้าไม่หลุดแนวรับระดับดังกล่าวยังซื้อเล่นสั้นได้ประเมินเป็นทองไทย 33,250 33,000 บาทต่อบาททองคำเป็นโซนเข้าซื้อนะครับขณะที่แนวต้าน Gold Spot ประเมินไว้ที่ระดับ 2,027 ถึง 2,048 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับคิดเป็นทองไทย 33,900 34,200 บาทต่อบาททองคำนะครับ อย่างไรก็ตามช่วงนี้ YLG Bullion International นะครับมีโปรโมชั่นเป็นการวางเงินหลักประกันเพียงแค่ 50,000 บาท 50,000 บาทเนี่ยซื้อทองคำแท่ง 99.99% สูงสุดได้ 1 กิโลนะครับทองคำแท่ง 96.5% สูงสุดได้ 60 บาทต่อบาททองคำทีเดียวถ้าสนใจลงทุนกับ YLG ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณสำหรับการกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีในการลงทุนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เพื่อไม่ให้พลาดทุกข้อมูลและข่าวสารด้านการลงทุน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทุกช่องทางของ Money Chat นะคะ